KONAMI เปิดตัวอัปเดตครั้งใหญ่ eFootball V ห้าจุดศูนย์ พร้อมฟีเจอร์ใหม่ และภาษาไทยเอาใจแฟนเกมชาวไทย เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัท KONAMI Digital Entertainment Limited จัดงานแถลงข่าว เปิดตัวอัปเดตครั้งสำคัญของเกมฟุตบอลยอดนิยม eFootball V ห้าจุดศูนย์ ซึ่งมาพร้อมกับการปรับปรุงและเติมเต็มฟีเจอร์ใหม่ๆ เพื่อมอบประสบการณ์การเล่นที่สมจริงและสนุกยิ่งขึ้นสำหรับผู้เล่นทั่วโลก รวมทั้งข่าวดีสำหรับแฟนเกมชาวไทยโดยเฉพาะ คุณจุนอิจิทายะ General Producer ของเกม eFootball ได้เปิดเผยรายละเอียดที่น่าสนใจของเวอร์ชั่นใหม่นี้ โดยเฉพาะการปรับปรุงที่เน้นหนักในหลายด้าน หนึ่ง กราฟิกสมจริงบนมือถือ ยกระดับภาพให้สวยงามและสมจริงยิ่งขึ้น เพื่อให้ผู้เล่นบนแพลตฟอร์มมือถือ ได้สัมผัสประสบการณ์ใกล้เคียงกับคอนโซล สอง ระบบการเล่นเกมรับที่ดีขึ้น ปรับปรุงกลไกการเล่นเกมรับให้มีความท้าทายและสมจริงกว่าเดิม สาม ฟีเจอร์ใหม่ Link Up และ Treasure Link โดย Link Up เป็นฟีเจอร์สำหรับผู้จัดการทีม ที่จะช่วยให้ผู้เล่นสองคนที่มีเงื่อนไขตรงกัน สามารถประสานงานกันได้เป็นพิเศษ หรือเพิ่มประสิทธิภาพระหว่างการเล่นเกมที่เจาะจงได้ ส่วน Treasure Link เป็นระบบที่ให้ผู้เล่นได้รับรางวัลจากการเชื่อมต่อช่องสี่เหลี่ยม ในแนวตั้ง แนวนอนและแนวทแยงมุมคล้ายกับเกมบิงโก และยังสามารถแลกเปลี่ยนกับคู่ต่อสู้ได้ นอกจากนี้ Treasure Link แบบพิเศษ ยังสามารถได้รับจากอีเวนต์ออฟไลน์ที่กำลังจะจัดขึ้นอีกด้วย สี่ ปรับแต่งสนามได้อิสระ ผู้เล่นสามารถตกแต่งสนามแข่งของตัวเองได้ตามใจชอบ สร้างสรรค์บรรยากาศการแข่งขันที่ไม่ซ้ำใคร ห้า ภาษาไทยในเกม ข่าวดีที่สุดสำหรับแฟนเกมชาวไทย KONAMI เพิ่มข้อความภาษาไทยเข้ามาในเกมเป็นครั้งแรก โดยจะเริ่มจากระบบมือถือในเดือนสิงหาคมนี้ ส่วนระบบอื่น ๆ ทั้ง PlayStation, Xbox และ Steam จะได้รับการอัปเดตตามมาในเดือนตุลาคมนี้ นอกจากนี้ คุณจุนอิจิทายะ ยังได้ประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญกับบริษัท Plan B เพื่อยกระดับการแข่งขัน eFootball ในประเทศไทย ให้เป็นสากลและเปิดโอกาสให้ผู้เล่นในประเทศได้เข้าร่วมมากขึ้น โดยผู้ชนะจากการแข่งขันที่ได้รับการรับรองจาก KONAMI จะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นการเปิดประตูสู่การเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตมืออาชีพในระดับโลก เกม eFootball ได้จัดการแข่งขัน e-sport ในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด โดยใช้สโมสรฟุตบอลในไทยลีกมาเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขัน ซึ่งได้สร้างสีสันและกระตุ้นวงการ e-sport เกมฟุตบอลในประเทศมาโดยตลอด สำหรับเกม eFootball เปิดให้เล่นฟรีแล้ววันนี้บนแพลตฟอร์ม iOS, Android, PlayStation, Xbox และ Steam